สวัสดีครับวันนี้นะครับเชฟพาทำ ฟิชโครเก็ตนะฮะปลาชุบเกร็ดขนมปังทอด ส่วนประกอบนะครับก็มีปลากระพงนะฮะใช้ปลากระพงขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็เครื่องปรุงนะครับมีมะนาวไวน์ขาวผักชีลาวเกลือป่นพริกไทยป่นแล้วก็ Worcestershire sauce นะครับ ผักชีลาวนี่พริกไทยป่นเกลือป่น อันนี้คือ Worcestershire sauce นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่ารีเพอรีน แป้งสาลีครับ หรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะฮะ แล้วก็นี่ครับไข่นะใช้ไข่ไก่นะครับ แป้งสาลีไข่ไก่แล้วก็เกล็ดขนมปังนะครับ เรามีวัตถุดิบปลามิกกี้นะฮะแล้วก็มีแป้งสาลีไข่ไก่และเกล็ดขนมปัง ไข่ไก่นะครับเราก็จะตีให้ละเอียดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเรามาปรุง ชิ้นปลากันเลยปลานี่จะตัดเป็นแท่ง เหมือนนิ้วมือก็ได้นะครับเราเรียกว่า fish finger ตัดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะตัดเป็นชิ้นก็ได้เช่นกันนะฮะ ก็ปรุงนะครับเกลือพริกไทย ไวน์ขาว น้ำมะนาวถ้าเกิดไวน์ขาวนะฮะไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ไวน์ขาวไม่ต้องใส่ก็ได้นะฮะแต่ถ้ามีก็ใส่เข้าไปนะครับจะทำให้ ปลาของเรามีกลิ่นหอมมากขึ้นนั่นเองนะครับ ผักชีลาวเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่จะทำให้กลิ่นปลาลดลงนะฮะก็จะมีแต่กลิ่นหอมของผักชีแล้วก็ไวน์นะครับ ต่อไป อันนี้ก็คือ Worcester Sauce อ่า Worcester Sauce ครับ Worcestershire Sauce หรือบางคนอาจจะเรียกว่า Lee Perrin นะ Lea and Perrins เนี่ยเป็นยี่ห้อของซอสตัวนี้นะครับ จริงๆแล้วก็มีหลายยี่ห้อเนาะแต่ว่า เราก็จะเรียกติดปากกันว่าซอส Lee Perrin นะครับ ก็คือซอสเปรี้ยว Worcestershire นั่นเองนะครับ เนี่ยเนี่ยเราก็จะตัดเป็นชิ้นเหมือนนิ้วมือนะครับเราจึงได้เรียกว่า finger นั่นเองนะ จากนั้นนะครับปลาที่ปรุงแล้วนะฮะเราก็จะมาคลุกกับแป้ง คลุกกับแป้งสาลีนะฮะหรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้เช่นกัน นะครับคลุกแป้งให้ทั่วชิ้นแบบนี้นะครับแล้วก็นำมา ชุบกับไข่ อันนี้ปริมาณของไข่นี่ก็ตามจำนวนปลานะฮะอันนี้เราทำหลายกิโลเลยต้องตีไข่เยอะนะครับ บางคนอาจทำชิ้นสองชิ้นก็ ตอกไข่แค่ใบเดียวก็พอนะฮะแล้วก็ตีให้ละเอียด แล้วก็ใส่ลงไปนะฮะชุบเกล็ดขนมปัง นะตอนชุบเกล็ดขนมปังเนี่ยเราจะใช้มือบีบเบาๆนะฮะ เพื่อที่จะทำให้เกล็ดขนมปังเขาติดตัวปลาได้แน่นขึ้นนะฮะ นะ เนี่ยพอชุบไข่มานะครับ ที่ชุบแป้งสาลีเนี่ยเพราะว่าไข่เขาจะได้เกาะติดตัวปลานะฮะถ้าเกิดเราไม่คลุกแป้งอเนกประสงค์หรือแป้งสาลีเนี่ยไข่มันก็จะลื่นออกไปหมดนะครับตัวปลามันลื่นอยู่แล้วเนาะ นั้นมันก็จะไม่สามารถที่จะมีไข่ติดอยู่กับชิ้นปลาได้ นั้นพอไข่ติดกับชิ้นปลาแล้วนะฮะเราก็จะนำมาคลุกเคล้ากับเกล็ดขนมปังแบบนี้ นะฮะแล้วก็ใช้มือบีบเบาๆนะฮะเพื่อที่จะให้เขาติดแน่นขึ้นนั่นเอง นี่นะฮะนี่ไง เป็นแบบนี้นะครับทำมากทำน้อย กับปริมาณไข่ปริมาณเกล็ดขนมปังก็ตามอัตราส่วนนะฮะ ทำเยอะก็ใช้เกล็ดเยอะหน่อยแต่ว่าเกล็ดขนมปังนี่พอเราใช้ไม่หมดเราก็สามารถที่จะเก็บใส่กล่องแล้วก็ใช้ถัดไปได้นะฮะ แต่ว่าไข่ไก่นี่ควรจะตอกให้พอดีนะครับ อพอทอดเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ชอบกดไลค์ ถ้าใส่ใจกันกดติดตามนะครับ ช่อง Chefrin ไม่ได้มีดีแค่การทำอาหาร